มาต่อกันที่ EP ที่ 11 ในขณะที่พระเอกกำลังจะตอบเซโฮ นางเอกก็เข้ามาเจอพอดี เธอต่อว่าพระเอกโดยที่ยังไม่ได้ถามเขาสักคำว่ามันเกิดอะไรขึ้น พระเอกพูดทั้งน้ำตาว่าทำไมเธอถึงไม่ถามฉันล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทั้งในตอนนี้และเรื่องเมื่อ 9 ปีที่แล้ว นางเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะตอบ เรื่องเมื่อ 9 ปีที่แล้วฉันได้ยินเต็มสองหูว่าเซโฮร้องขอความช่วยเหลือจากนาย ส่วนเรื่องวันนี้ฉันก็เห็นเต็มสองตาว่านายเอาดาบไม้ไผ่ทำร้ายเขา มาถึงขนาดนี้แล้วนายมีอะไรจะพูดอีกไหม พระเอกพูดเสียงสั่นว่า แล้วเธอไม่เห็นเหรอว่าฉันก็เจ็บเหมือนกัน นางเอกทำทีเป็นไม่สนใจก่อนจะเปลี่ยนเรื่องคุย เซโฮได้โอกาสเลยรีบคว้ามือเธอเดินออกไป และภาพก็ย้อนกลับไปเมื่อ 9 ปีก่อน หลังจากที่นางเอกโดนเพื่อนๆบูลลี่ว่ายากจน พระเอกก็รีบไปไล่แก้ข่าวให้เธอ เขาเดินไปต่อว่าเพื่อนสาวคะแนนต่ำด้วยความโมโห พวกเธอเป็นเพื่อนประสาอะไร ทำไมถึงทำกับซูจองแบบนี้ ซูจองเธอไม่เคยโกหกใครเรื่องฐานะเลย มีแต่พวกเธอนี่แหละที่คิดเองเออเอง ไม่พอยังเอาซูจองไปพูดในทางเสียหายอีก เพื่อนสาวคะแนนต่ำเถียงกลับไปว่าทำไมซูจองถึงไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่แรก พระเอกก็บอกว่าใครมันจะเอาเรื่องครอบครัวตัวเองมาพูดไปทั่ว พวกเธอมันก็ดีแต่พูด ขยันหาเรื่องให้ชาวบ้านชาวช่อง พระเอกถามเพื่อนสาวอีกครั้งว่าใครเป็นคนพูดให้พวกเธอฟัง เรื่องฐานะความเป็นอยู่ของนางเอก ด้วยความตกใจ สาวผมเปียเผลอพูดชื่อของเซโฮออกมา พระเอกเลยบังคับให้เธอเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง เพื่อนสาวทั้งสองเลยเล่าว่าเซโฮเหมือนว่าเขาจะแอบชอบซูจอง แต่พอพวกเราบอกว่าเขาไม่เหมาะกับเธอ เซโฮก็เปลี่ยนท่าที บอกว่าไม่ได้ชอบซูจองเหมือนกัน อีกทั้งยังว่าเธอจน กินแต่อาหารบริจาค พอพระเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็ขึ้นไปหาเซโฮบนดาดฟ้าทันที พระเอกนึกถึงเรื่องราวเก่าๆเหล่านี้แล้วก็รู้สึกน้อยใจ อุตส่าห์ทำดีแทบตาย แต่สุดท้ายเธอกลับมองไม่เห็น พระเอกได้แต่โทษตัวเอง ไม่น่าพูดถึงเรื่องในอดีตเลย ถ้ารู้ว่าสุดท้ายจะจบแบบนี้อีก ทางด้านของนางเอก เธอคิดทบทวนคำพูดที่พระเอกถามเธอก่อนหน้านี้ ว่าทำไมเธอถึงไม่ถามเขากับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 9 ปีก่อน ทีแรกสาวหน้าหวานก็เหมือนจะไม่อยากรู้ แต่จู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ ว่าพระเอกเคยพูดประโยคหนึ่งออกมา ตอนที่อยู่บนดาดฟ้ากับเซโฮ พระเอกพูดขึ้นว่า นายไม่รู้สึกผิดกับซูจองบ้างเหรอ ซึ่งคำพูดประโยคนี้แหละ ที่ทำให้นางเอกค้างคาใจ สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ แต่ณตอนนั้นตำรวจต้องการคำตอบที่ชัดเจน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เลยมาถามนางเอก เพราะเธอเป็นพยานคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ นางเอกเลยตัดสินใจบอกกับตำรวจ ถึงแม้หนูจะไม่เห็นว่าบกซูทำร้ายเซโฮ แต่หนูได้ยินเสียงเซโฮ ร้องขอความช่วยเหลือ เขาบอกว่าบกซูได้โปรดช่วยฉันด้วย พอตำรวจได้ยินแบบนั้นก็รีบตรงไปหาพระเอกทันที หลังจากที่สาวหน้าหวานให้การกับตำรวจเสร็จ เฮียยอนก็เข้ามาต่อว่าเธอ ซูจอง เธอเห็นเหรอว่าบกซูผลักเซโฮ เธอก็รู้จักบกซูดี เขาไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ เฮียยอนถามสาวหน้าหวานอีกครั้งว่ายังเชื่อใจพระเอกอยู่ไหม นางเอกตอบไปสั้นๆว่าไม่ ฉันไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว เฮียยอนพูดเสียงสั่นว่า เธอไม่รู้เหรอว่าบกซูชอบเธอขนาดไหน ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ และภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกเดินเข้ามาถามเธอ ทำไมเธอถึงโกหกแบบนั้น เธอก็รู้ว่าฉันไม่ได้ทำ นางเอกก็นิ่งเงียบและมองหน้าพระเอกอย่างเย็นชา สายตาของพระเอกในตอนนั้นดูสิ้นหวังกับการกระทำของนางเอกมาก หลังจากที่พระเอกถูกตำรวจนำตัวไป นางเอกก็ร้องไห้ออกมา และภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน ในขณะที่นางเอกกำลังยืนเหม่อลอย ซึงอูก็เข้ามาสะกิดเธอ พอสาวหน้าหวานเห็นซึงอูมาเรียนแล้ว เธอก็ใจชื้น ครูพยายามโทรติดต่อเธอ แต่เธอก็ไม่รับสาย ครูเลยโทรไปหาพ่อแม่เธอ แต่พวกเขาก็ไม่รับเหมือนกัน ซึงอูได้ยินแบบนั้นก็โวยวายยกใหญ่ ครูจะโทรไปหาพวกเขาทำไม นางเอกก็บอกว่าเธอเป็นห่วง ครูเห็นเธอทำงานหลายๆ อย่าง กลัวว่าจะมาเรียนไม่ไหว เลยต้องโทรแจ้งผู้ปกครองเธอ ซึงอูสวนกลับไปว่า ผมรู้ว่าครูอยากเป็นครูที่ดี แต่ต่อไปอย่าทำแบบนี้จะดีกว่า พูดจบก็เดินหนีไป ตัดมาในห้องเรียน monster ทันทีที่ยองมินเห็นแผลบนหน้าของพระเอก เขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกก็บอกว่าเขาลื่นล้ม ซึงอูรีบหันไปมองพระเอกอย่างไว เขารู้ดีว่าแผลบนหน้าของพ่อหนุ่มสุดเนียบ เป็นแผลตอนที่ไปช่วยเขาที่ผับเมื่อวันก่อน หลังจากที่เกิดเรื่องในวันนั้น ซึงอูก็เริ่มเปิดใจให้พระเอกมากขึ้น จังหวะที่พระเอกกำลังจะเดินไปซื้อเบอร์เกอร์ให้แก๊งของเขา ซึงอูก็ดึงแขนพระเอกไว้ เพื่อนๆในห้องต่างพากันตกใจ คิดว่าทั้งคู่จะเปิดศึกใส่กัน แต่ที่ไหนได้ ซึงอูแค่บอกพระเอกว่า ผมไม่กินเบอร์เกอร์แล้วครับ รุ่นพี่ พระเอกก็ถามว่าทำไมถึงไม่กิน ฉันเห็นมันมีกุ้งใส่ชีสด้วยนะ น่าอร่อยจะตาย ซึงอูรีบบอกพระเอกว่าเขาจะลงไปซื้อเอง เพื่อนๆในแก๊งของเขาต่างงงเป็นไก่ตาแตก ทำไมอยู่ๆซึงอูถึงทำดีกับรุ่นพี่อาวุโสขึ้นมานะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยชอบหน้ารุ่นพี่เท่าไหร่ ตัดมาที่ครูคิมกับรองผอ.ทันทีที่พวกเขาเห็นแผลบนคอเซโฮ พวกเขาก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยสุดพลัง เซโฮรีบพูดตัดบทไป งบประมาณในการจ้างวิทยากรที่จะมาสอนห้อง monster เป็นยังไงบ้าง ครูคิมก็บอกว่า เงินที่ได้รับจากสำนักการศึกษาและรัฐบาลท้องถิ่นก็เพียงพอแล้ว ถ้าเราของงบมาอีกมันจะแฟร์หรอครับ เซโฮถามกลับไปว่าโรงเรียนนี้เคยสนใจเรื่องความแฟร์กับไม่แฟร์ด้วยเหรอ รองผอ.สวนกลับไปว่าเด็กห้อง monster มีแต่พวกเกรดต่ำๆ เราจะไปสนใจพวกเขาทำไมครับ สู้เด็กหัวกะทิอย่างห้อง VIP ก็ไม่ได้ เซโฮได้ยินแบบนั้นก็โมโห ถึงแม้เด็กห้องมอนสเตอร์จะเรียนไม่เก่งแต่ยังไงเราก็ต้องสนับสนุนทุกคนอย่างเต็มที่ไม่มีข้อยกเว้นพูดจบก็ไล่ตาแก่สองหน่อออกไปในขณะเดียวกันใครบางคนก็โทรมาหาเขาทางด้านของตาแก่สองหน่อหลังจากที่โดนไล่ตะเพิดออกมาพวกเขาก็รุมสาปเซโฮยกใหญ่ครูคิมบอกรองผอ.ว่าถ้าผู้ปกครองนักเรียนห้อง VIP รู้ว่าเซโฮของงบประมาณให้ห้องมอนสเตอร์งานนี้มีดิ้นตายกันบ้างแหละรองผอ.ก็พูดเสริมมันแน่นอนอยู่แล้วคนพวกนั้นเห็นแก่ตัวจะตายอยากให้โรงเรียนทุ่มงบให้ลูกตัวเองอย่างเดียวแต่ที่แน่ๆถ้าผู้บริหารคนเก่ารู้ว่าเซโฮทำแบบนี้รับรองบ้านแตกแน่ตัดมาที่ห้องพักครูในขณะที่นางเอกกำลังวุ่นกับการทำงานรองผอ.ก็บอกเธอว่าเซโฮอยากสนับสนุนงบประมาณในการจ้างวิทยากรมาสอนห้องมอนสเตอร์ทั้งนี้ให้เธอเขียนรายงานไปส่งเซโฮด้วยทันทีที่นางเอกตอบตกลงสายปริศนาก็โทรมาหาเธอพอเธอรับเสียงปลายสายก็พูดขึ้นว่านี่เจ้าหน้าที่โฮนะผมจะคืนเงิน50ล้านวอนให้คุณหลังเลิกงานให้คุณไปที่ล็อกเกอร์สถานีรถไฟใต้ดินพอเลิกงานนางเอกก็ตรงไปที่ดังกล่าวทันทีและในขณะที่เธอกำลังมองหาล็อกเกอร์อยู่เจ้าหน้าที่โฮก็ส่งหมายเลขตู้และรหัสผ่านมาให้เธอหลังจากใส่รหัสผ่านแล้วนางเอกก็ยืนลุ้นอยู่พักใหญ่แอบคิดในใจว่าข้างในจะมีเงินจริงๆไหมและทันทีที่เปิดล็อกเกอร์ออกแม่สาวหน้าหวานก็แทบเข่าทรุดมองไปข้างในล็อกเกอร์ไม่มีอะไรเลยนอกจากกระดาษหนึ่งแผ่นสาวหน้าหวานหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาอ่านซึ่งมันเขียนไว้ว่าให้เดินไปที่สวนสาธารณะซอนโฮนางเอกก็ไม่รอช้ารีบจ้ำอ้าวไปที่นั่นทันทียังไม่ทันไรแม่สาวหน้าหวานก็โดนเล่นงานซะแล้วเธอเดินไปบ่นไปว่าจะคืนเงินทั้งทีก็ลีลาซะเหลือเกินไม่นานเจ้าหน้าที่โฮก็ส่งข้อความมาอีกรอบนี้บอกให้เธอไปขุดดินใต้ต้นสนที่อยู่ใกล้ๆสนามเด็กเล่นแม่สาวหน้าหวานก็ท่องพุทโธธัมโมในใจเพื่อเงินฉันทำได้อยู่แล้วและในระหว่างที่เธอกำลังตั้งหน้าตั้งตาขุดดินเสียงข้อความก็ดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้บอกให้เธอไปค้นถุงขยะข้างๆห้องน้ำวินาทีที่นางเอกเห็นข้อความวิญญาณแรปเปอร์สาวก็เข้าสิงทันทีในระหว่างที่คุ้ยขยะก็หาไปแช่งไปถ้าคราวนี้แกแกล้งฉันอีกแกตายแน่ไอ้หน้ามะม่วงดิบและทันใดนั่นเองสวรรค์ก็เห็นในความพยายามของเธอในขณะที่เธอกำลังคุ้ยหาเงินอย่างเอาเป็นเอาตายเธอก็เจอกับซองกระดาษซองหนึ่งเธอหยิบซองกระดาษนั้นขึ้นมาและค่อยๆเปิดดูข้างในหวังว่าครั้งนี้คงไม่โดนแกงแล้วนะและในที่สุดเธอก็ไม่โดนแกงจริงๆในซองกระดาษนั้นมีเงินจำนวน50ล้านวอนจริงๆนางเอกกรีดออกมาด้วยความดีใจ ในที่สุดเงินก้อนนี้ก็กลับมาหาฉัน เจ้าหน้าที่โฮที่แอบดูอยู่ไกลๆพอเห็นว่าเธอได้เงินแล้วเขาก็รีบโทรรายงานใครบางคนทันทีตัดมาที่พ่อหนุ่มสุดเนียบทันทีที่เขากลับบ้านมาได้ไม่ถึง5 นาทีเจ๊จองก็ใช้ให้เขาไปส่งอาหารอีกแล้วโดยความที่พี่สั่งพระเอกก็ต้องจำใจแบกสังขารออกไปอีกรอบแต่การออกไปครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มในขณะที่พระเอกกำลังติดไฟแดงเขาก็เหลือบไปเห็นเซโฮกำลังแวะรับเจ้าหน้าที่โฮอยู่ข้างทางด้วยความสงสัยพระเอกเลยสะกดรอยตามทั้งคู่ไปพอเจ้าหน้าที่โฮลงจากรถแล้วพระเอกก็ตีเนียนเดินไปหาเขาพระเอกกำลังจะถามว่าเมื่อกี้เขาเห็นเซโฮแวบๆแต่เจ้าหน้าที่โฮก็สวนขึ้นมาว่าผมคืนเงิน50ล้านวอนให้เธอไปแล้วคุณจะคุยอะไรกับผมอีกพระเอกรู้สึกแปลกใจมากว่าเจ้าหน้าที่โฮไปหาเงินมาจากไหนทั้งๆที่เขาติดหนี้พนันเยอะขนาดนั้นพอหนุ่มสุดเนียบคิดทบทวนอยู่สักพักก่อนจะนึกขึ้นได้ก่อนหน้านี้เซโฮอยู่กับเจ้าหน้าที่เหลี่ยมนี่คุณอย่าบอกนะว่าเซโฮเป็นคนให้เงินคุณเจ้าหน้าที่โฮก็ตอบหน้าตายว่าเรื่องนั้นผมบอกคุณไม่ได้หรอกแต่ถึงแม้เจ้าหน้าที่โฮจะไม่บอกพระเอกก็พอจะรู้คนที่กล้าเอาเงินให้เขาได้มากขนาดนี้ก็คงจะมีแค่เซโฮเท่านั้นแหละด้วยความอึดอัดไม่รู้จะไประบายให้ใครฟังพอหนุ่มสุดเนียบเลยไประบายกับเพื่อนรักเขาถามเฮียยอนว่าการที่ผู้ชายเอาเงินให้ผู้หญิง50ล้านวอนมันหมายความว่ายังไงเฮียยอนตอบไปสั้นๆว่ามันคือรักแท้ถ้าไม่รักเขาคงไม่ทำขนาดนี้หรอกเพื่อนพอพระเอกได้ยินแบบนั้นก็แทบจะเป็นลมขอบคุณที่แจ้งให้ทราบนะเพื่อนรักนี่สินะอำนาจของเงินเช้าวันต่อมาพระเอกมาเดินวนเวียนอยู่บริเวณหน้าห้องของเซโฮกะว่าจะเข้าไปค้นหาหลักฐานอะไรสักหน่อยแต่ยังไม่ทันจะได้เข้าไปก็จ๊ะเอ๋กับเซโฮซะก่อนเซโฮบอกพระเอกว่าอยากพูดอะไรก็พูดแต่อย่าแอบเข้ามาแบบนี้มันดูไร้มารยาทพระเอกเลยถามไปตรงๆว่านายสั่งให้เจ้าหน้าที่โฮเอาเงินคืนให้ซูจองใช่ไหมเซโฮก็บอกว่าใช่ฉันทำเพื่อคนที่ชอบผิดด้วยเหรอพระเอกเตือนอดีตเพื่อนรักว่าการที่เขาทำแบบนั้นใช่ว่านางเอกจะรู้สึกดีแต่เซโฮก็ไม่สนใจคำพูดของเขาว่างๆรบกวนนายไปบอกเธอทีว่าฉันเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยเหลือเธอพระเอกถามกลับไปว่าทำไมเขาถึงกล้าพูดแบบนั้นเซโฮก็บอกว่าซูจองจะเชื่อคำพูดของคนอื่นเสมอยกเว้นคำพูดของนายนายลองไปบอกเธอดูสิยังไงเธอก็ไม่มีวันเชื่อคำพูดประโยคนี้ทำเอาพระเอกถึงกับจุกถึงแม้เขาอยากจะลุกไปสอยหน้าอดีตเพื่อนรักแค่ไหนแต่สถานะในตอนนี้เขาทำได้เพียงเดินหนีออกมาเท่านั้นครูพักที่บังเอิญผ่านมาเจอพระเอกพอดีเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกเลยระบายความอึดอัดให้เขาฟังถ้าเป็นซูจองที่ผลักคนอื่นต่อหน้าต่อตาผมผมก็คงคิดว่าเธอคงมีเหตุผลบางอย่างถึงได้ทำแบบนั้นและถ้าเธอบอกว่าไม่ได้ทำผมก็จะเชื่อเธอแต่ทางกลับกันทำไมตอนนั้นเธอถึงไม่เชื่อผมครูพักตอบไปสั้นๆว่า ฉันว่านายกับซูจองถึงเวลาต้องคุยกันจริงๆแล้วแหละ ก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 11 ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ